สร้างหัวเยอะเลยครับ โอ้โห จากที่ทำคลิปเมื่อตอน อ่า สองเดือนที่แล้วนะครับ ยี่สิบห้าทับสี่ วันนี้ ก็ได้สองเดือนนิดๆแล้วนะครับ วันนี้วันที่สามสิบนะครับ เดือนหก นี่ นี่นะครับ ก็โอ้โห ดูรากครับ ดูรากซะก่อน นี่นะครับ รากแน่นเต็มกระถางเลย แล้วก็ต้นเนี้ย แทงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ แทงหน่อมาแล้ว น่าจะเห็นเนาะ อ๋อ เห็น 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 โอเค วันนี้เราย้ายลง ย้ายลงกระถางกันเลยดีกว่า นะ เนื่องจากรากเขามีโครงสร้างเล็กนะครับ เราก็ต้อง ตอนถอด ถอดรากแบบเนี้ย เราก็ต้องบีบ บีบช่วยนิดนึง แล้วก็เอาตัวเนี้ย ตัวนี้ ตัวนี้ช่วย ช่วยดึงขึ้น อย่าดึงขึ้นโล่งๆแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ อ่า กรณีที่ต้นใหญ่ทำได้ แต่ต้นเล็ก ต้นเล็กไม่สามารถทำได้ รากเขาจะขาดได้ครับ โอ้โห เห็นไหม มาแล้วครับผม มาแล้ว นี่ อ่ะ เดี๋ยวลองดูต้นอื่นครับ ต้นอื่นๆเป็นยังไง ต้นนี้ครับ ต้นนี้ด่างหรือเปล่าจำไม่ได้ อ๋อ ด่าง ด่างตรงนี้ เห็น เห็น เห็นอยู่เนาะ ด่างตรงนี้ อันนี้ก็ โอ้ สร้างหัวเยอะเลยเนี่ย สร้างหัวเยอะเลยครับ ก็แบบเนี้ยออกมาหลายตาหน่อแน่นอนนะครับ นี่นะ ถ้าสร้างหัวเยอะแบบนี้นะ ด้วยความที่เขาเป็นกิ่งด้วยเนาะ อ่า อันนี้ก็กิ่งใหญ่ อันนี้ด่างหรือเปล่าก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่ด่างก็คือเชื้อด่างครับ อยู่ใกล้ๆกัน เพราะว่าผม มีแต่ต้น ไม่มีต้นไม่ด่างเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็งอกมาแล้ว มาถึงใบคู่บ้างครับ ใบคู่เป็นยังไงบ้าง นี่ใบคู่ก็เริ่มมีแล้วนะ นี่เห็นไหม นี่เริ่มเริ่มงอกแล้วแหละ วิ่งงอกสองด้วย มีฝั่งนี้หนึ่ง ฝั่งนี้อีกหนึ่ง ว้าว แจ๋ว เอาตัวนี้มาเพิ่มอีกหนึ่ง จะได้ จะได้รู้ว่าตีนไก่ อ่า อันนี้คือสายพันธุ์กวักมรกตตีนไก่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ขอรวมกันดีกว่า โอเค เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นครับว่า จะด่างไหมนะครับ โอเคครับ